เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคไลฟ์ขึ้นละ
ผัดกะเพราแซ่บปะเท่ ฮะ เท่ เท่ผัดกะเพราแซ่บปะมื้อนี้น่ะ ฮะ ผัดกะเพราแซ่บปะมื้อนี้นะเท่
ดีครับดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เท่ เท่ได้ยินบ่ผัดกะเพราแซ่บปะเท่ เท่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 อยู่สาย
เดี๋ยวขอแชร์แป๊บนึงนะ
แซ่บบ่ หาตอบก่อน นี่ นั่นไหนมาแล้ว
ถ้าเราล็อกอินใช่ไหมครับผม เราพยายามอย่าล็อกอินเกิน เรา พูดใหม่มา เราพยายามอย่าล็อกอินผิด3รอบนะ ถ้าล็อกอินผิด3รอบเนี่ยเราจะโดน บล็อกรหัสนะครับผม และเราก็ต้องไปรีเน็ตใหม่แล้วก็เข้าเซิร์ฟใหม่นะแต่ว่าไม่ได้แบนถาวรนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟก็เข้าเล่นได้ปกตินะครับผม นี่มันไลฟ์ไม่ได้ครับ อะไรนะ พี่มันไลฟ์ ไม่ได้นะครับแจกพลอยไหม โอ้ยตอนนี้ยังไม่แจกครับ เพิ่งแจกไปเมื่อวานนี้เอง ผมดีใจมาก ผมดีใจมากพี่เอารูป ที่ผมทำไปใช้ด้วยง่า ผมมาคนแรกมาคนแรก อ๋อคนแรกเลยเหรอ ได้พลอยเลยเมื่อวาน <laughs> ก็บอกแล้วบอกว่าถ้าพี่ stream อะพี่มีแจกของทุกวันนะ แอปที่พี่ใช้ผม ให้ผมอะ แอปที่พี่ใช้เหรอ แอปตัวนั้นนะ ให้ไปหาใน Google นะ มัน Play Store นะมันก็มีแต่ว่ามันไลฟ์แบบพี่ไม่ได้ต้องหาใน Google นะครับผมอยากเข้าแก๊งพี่จังเลยครับ มาครับผมเซิร์ฟเปิดปกติแล้วนะแต่ว่าพยายามอย่าใส่รหัสผิดเกิน3ครั้งนะครับ และก็ ผมขอฝากไว้ด้วยว่าถ้าเน็ตเราช้าหรือเน็ตอะไร ก็มันเป็นที่เน็ตนะครับผมมันเป็นที่เน็ต มันเป็นที่เน็ตของ ทุกคนนะ ถ้าเน็ตเราแรงก็เข้าได้อะถ้าเน็ตเราช้าก็มันก็เป็นแบบหน้าแบบนั้นแหละครับ เซิร์ฟแคนนี่กลับมาอีกครั้งนะครับผม แล้วอะไรหาแล้วแต่มัน ใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้แบบไหนอ่ะ ไม่ เราต้องเซ็นสัญญากับทางไอ้ YouTube ก่อนว่า รหัสนี้อีเมลนี้ว่ามันเชื่อมต่อกับ YouTube ได้อ่ะ มันค่อย stream แบบพี่ได้นะ ครับผม ถ้า stream ไม่ได้ก็เราก็ทำคลิปลง YouTube ไปเรื่อยๆจนกว่า YouTube เขาจะอนุมัติออกมานะครับ ประมาณนี้ คน on ตอนนี้5คนนะ on ได้ปกตินะครับผม ก่อนจะเข้าเล่นเราเช็คดูเน็ตว่าเน็ตเราแรงหรือเปล่านะ แต่ว่าเซิร์ฟเนี่ยไม่ได้โดนยิงไม่ได้อะไรนะครับผม แอปอื่นมันใช้ได้ครับอ๋อมันใช้ไม่ได้ครับ แอปอื่นเหรอ แอปอื่นมันใช้ได้ครับ แอปไหน ถ้าจะ stream นะครับผม ผมแนะนำว่าให้แอปของ Garena ดีกว่าผมว่า แล้วนัดแอปของ Garena นะ ถ้าจะ stream อ่ะ เราต้องเซ็นสัญญากับทาง ทาง YouTube ก่อนว่า เราจะ stream แบบไหน แก๊งเหลืองทำไมมันมีรถเยอะจังวะ แก๊ง พี่เพิ่งมาเนี่ยเพิ่งไปออกรถมาใหม่ๆร้อนๆเลยน้องๆนะ เฮ้ยใครมาวะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะไปด้วย โอเค ไปดิ ฮัลโหล เข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับผม เอาไปดิ ไปดิ วันนี้พี่ไลฟ์มาไม่นานนะเวลาเดิมก็4 ทุ่มนะครับผม นี่แค่ไลฟ์แค่ช่วงเวลาเฉยๆใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะ จะเข้าแก๊งพี่ต้องทำยังไงบ้างครับ ก็ต้องติดต่อลีดแก๊งนะครับผมผมไม่ใช่หัวแก๊ง พี่ไม่ใช่หัวแก๊งนะ ก็ติดต่อในกลุ่มก็ได้โพสต์ในกลุ่มว่าใครเป็นลีดแก๊งส้มแก๊งแดงนะครับผม พี่เข้าดิสหน่อยครับอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้ไหนจอดดิไหน ไหน ไหนดู stream ปะเนี่ย จอดก่อน มันไม่จอดให้พี่น้องๆ โอ้โห แป๊บ เข้าลีดแก๊งนะครับผม ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับลีดแก๊งก็มีนะใครสนใจนะครับผม ลีดแก๊งนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลีดแก๊งก็มีนะใครสนใจเนี่ยมีหลายห้องมากเลย นะครับผมเข้ามาคุยกันได้นะ พี่จะเข้าห้องคุยกันหมด ทั่วไปห้องหนึ่งนะครับผม ใครอยากมาคุยกับพี่ก็เข้ามาได้นะ โอเค เดี๋ยวพี่แชร์ดีกว่า เดี๋ยวพี่แชร์ลงเฟซดีกว่าลงกลุ่มดีกว่านะใครสนใจ นะครับผมมาคุยกับพี่ได้ เดี๋ยวพี่แชร์ก่อน โพสต์โอเค
โอ้ย สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครอยากคุยกับพี่ก็ติดต่อในเฟซนะพี่โพสต์ละ เดี๋ยวไปนึงนะ อันนี้กลุ่มเฟซนะครับผม ไอ้นี่กลุ่มเซิร์ฟนะ ใครสนใจอยากเข้ากลุ่มก็กด GTA เว้นวรรคแล้วก็ Candy of Life นะครับผม มันจะเด้งขึ้นเลยมันจะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้เลยนะแต่ว่ารูปโปรไฟล์เนี่ยน่ารักมากเลย สวยมาก
นี่ครับลิงก์ Discord
หาว่า
ผมทิ้งลิงก์แล้วพี่
ทิ้งลิงก์ไปก่อนเลย ถ้าเซิร์ฟหลุดเซิร์ฟอะไรเราก็พยายามปรับภาพให้ต่ำนะ นะครับผม นี่ไงเขาทิ้งลิงก์ให้ละ ใครอยากมาเล่นกับผมได้คุยกับผมได้ นะครับ กรุณาปรับภาพให้ต่ำสุดนะ มันค่อยไม่หลุด ถ้าหลุดก็ธรรมดาทุกเซิร์ฟมันต้องหลุดอะนะครับ มีระบบไหลต่างๆนะระบบอะ มีไฟใต้ท้องรถมีแต่งเครื่องรถมีโอ้เยอะแยะครับผมเซิร์ฟ Candy of Life เวอร์ชัน2ไปไหนดีอะ ชวนไปไหนวะ คนเหรอ คนเหรอ ขนยาดีกว่าวะ ตำรวจไม่มีด้วย
วันนี้เป็นอะไรไม่รู้พี่เน็ตผมไม่ค่อยดีเลย
ฮะ
เน็ตผมไม่ค่อยดีเลยพี่วัน
stream ดิตอนเนี้ย อือหือ ไหนทำอะไรวะ
ฟี่ เสียงพี่ไม่เหมือนกับของผมเลยพี่
เชียงไหน
ไอเสียงรถอะ
ก็ไม่เหมือนไง พี่สั่งทำไง
แต่ของผมมันคล้ายๆหน่อยนึง
อ่าฮะ แล้วขอกินอาหารแป๊บนึงนะ อาหารหมด โอเค
แล้วรถที่ฐานไปไหนหมดแล้วพี่
หลอดสีฟ้า อะไรนะ
รถที่ฐานไปไหนหมดแล้วอะ
พี่มอสดึงหน่อย ID 1ถ้าไม่จำเป็นนะพี่จะไม่ดึงนะ ขับรถมาเองขับรถมาเองไม่ดึง นอกจากตกอะไรเดี๋ยวพี่จะบอก พี่จะดูก่อนว่า บั๊กจริงหรือเปล่าอะไรจริงหรือเปล่านะ ส่วนมากพี่จะไม่ดึงมั่ว โอ้โห
ตอนนี้พี่มอสอยู่ไหนครับ
โอ้โห ไปรอดอะไรวะเนี่ย <laughs> โหดจังวะ
พี่มอสอยู่ไหนครับผม
อยู่ที่ขนยานะ ใครอยากมาเล่นกับพี่ได้ก็มาที่ขนยานะ
เสียงโคตรแสบดัง
คุยกับพี่ได้นะครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ คนละ2แชร์3แชร์ก็ได้นะครับผม คนออนตอนนี้6คนอะ
อู้ FPS ดีมากเลยวันนี้
ฮะ ฮะ เดี๋ยวพี่ใส่หูฟังก่อนแป๊บนึง
อ้าวหลุด
เซิร์ฟหลุดเซิร์ฟอะไรก็ธรรมดานะครับ โอเค เราขนเสร็จแล้ว ดีเฮีย ใครวะ ใครอ่ะ บอกก็ใคร ใครที่เข้ามาใหม่ก็กดไลค์ ให้หน่อยนะครับผม ถ้าอยากเล่นเซิร์ฟ Candy of Life เวอร์ชัน2 ก็โหลดแค่ติดตั้งแค่ APK ตัวใหม่ตรงใต้คลิปอะครับผม ว่าไง เออแบบนั้นแหละ อ๋อ กำลังเข้าโอเคกำลังเข้า เกมบ่อยเลยมอไซค์อ่ะ ผมเล่นด้วยครับพี่มอสมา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 เข้ามาเลย มันมีระบบหลายอย่างนะ แต่ว่า เกม Free Running ก็มีนะแต่ว่าพี่ต้องไปดูในว่ามันมีอะไรมั่ง Free Running คำสั่ง นะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ การล็อกอินอะพยายามจะเราจะใส่ผิดนะ โอ้โหเป็นโรคอีกแล้วติดโรค ถ้ายาแก้โรคโรคควรโอเคโอ้ยาจะหมดแล้วว่ะ ใช่ถ้าเน็ตเราไม่ดีอ่ะ ไม่ใช่เราโดนแบนนะแต่ว่าไม่โดนแบนถาวรนะครับผมเราต้องไปรีเน็ตประมาณ10 วินาที นะ ทำไมรถเป็นอย่างนั้น รถเป็นอย่างนั้นเหรอไม่พี่ปรับภาพต่ำไง มันจะไม่หลุดนานๆทีค่อยหลุดครั้งหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ว่าไงครับ ใช่ใช่มันแล้วแต่เน็ตเราอะเน็ตเรา แรงไหมหรือไม่แรงแค่นั้นเอง อ่า พี่มอสดึง ID หนึ่งหนะครับ ดึง ID หนึ่งเหรอ เป็นอะไร ID หนึ่ง ไม่อยากดึงตอนนี้อะ ID หนึ่งอะ ขับรถมาเองได้ไหมอะฮะ ขับรถมาเองได้ไหมฮะ พี่ไม่อยากดึงใครอะถ้าดึงปุ๊บมันจะบั๊กไงเห็นปะ ถ้าพี่ดึงอะ พี่แนะนำว่าให้ขับรถมาเองนะถ้าอยากเล่นกับพี่อะ ลงหมดเยอะไปหน่อยเหรอ อ๋อ dislike แล้วนะหืม dislike อะไร dislike นะ dislike ทำไมอ่ะ พี่มอสหน่อยอะไรพี่มอสดึงหน่อย ดึงแล้ว ID หนึ่งอ่ะดึงแล้ว หรือหลุด เอาดึงมาใหม่อ่ะ อยู่ไหนอ่ะ พี่ผมเข้าไม่ได้ เองต้องไปรีเน็ตนะถ้าเข้าไม่ได้นะ รีเน็ตหรือเปิดโหมดเครื่องบินไว้ประมาณสัก10 วินาทีอ่ะแล้วก็เปิดใหม่แล้วก็เข้าเกมใหม่มันจะรีเน็ต ไงครับผม ใช่คนยาอยู่ตอนเนี้ย ตำรวจไม่มีอ่ะฮัลโหล พี่มดรอด้วย อ่าฮะ ปิด APK 3.9 คนเล่น20บวกเลย ใช่เหรอ เซิร์ฟแคนนี่เนี่ยถ้าอยากจะเล่น APK 3.3.9 ก็เล่นได้นะครับผมมันเชื่อมต่อกับอันนี้อยู่นะ ID ไหนอ่ะ เอามาแล้ว บอกว่าเขาเข้ามาเล่นด้วย ถ้าเราติดดาวใช่ไหมมันจะมีระบบ ติดดาวนะครับผมมันจะเปลี่ยนชื่อให้อัตโนมัติ อะไร อะไรบิน โอ้โห เน็ตนะดิตอนนี้พี่เห็นยังไม่บินนะ ถ้าเซิร์ฟหลุดก็ พยายามเราปรับภาพให้ต่ำมากที่สุดนะครับผม ต่ำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ เฮ้ย skill การขับรถพี่ โคตรเทพ คนเล่นน้อยเลยวันนี้ ทีนี้ อ้าวทำไมคนเล่นน้อยอ่ะ เองก็ลองเปิดไปเหมือนเดิมดิเปิดเหมือนเดิมดิถ้าคนไม่เล่นAPK 3.10เนี่ยมันใช้สเปคเยอะนะสเปคเครื่องเยอะ พี่มอสผม bug อ้าว bug ยังไงหรอ bug ยังไงอ่ะ บอก ID ดิบอก ID ว่า bug ยังไง พี่มอสผมบักเรียกรถไม่ได้ ID อะไรอ่ะ ID อะไร บอก ID มา ID อะไร เองบอกแค่ ID มาเดี๋ยวดึงให้มา รีรถดิเดี๋ยวพี่รีให้มา รีรถก่อนเผื่อรถมันบัก นะ อ่ะรีรถละลองเสกไปดิ ยังพี่อยู่นอกเมืองอยู่ คนอีกประมาณอีก2 รอบ รถแรงเกิน คนเล่น APK 3.9 เยอะ50 คน ฟู เองก็กลับไปเล่นเหมือนเดิมก็ได้นะ 3.9 อ่ะถ้าไม่อยากเล่น 3.10 อ่ะ พี่แนะนำนะ เอาอะไรวะ ID 5 ID 5เหรอ ตอนนี้อันนั้นได้ปะ ID 5อ่ะ ไหนอ่ะ ถ้าดึงมาเนี่ยมันจะบั๊กอ่ะเห็นปะ ไหนอ่ะไม่เห็น ติดคุก <laughs> เอาติดคุกได้ไงอ่ะ สวย ผมหลุดอ๋อ หลุดเหรอหลุดอีกแล้วเหรอ หลุดก็ธรรมดานะ ต้องปรับภาพให้ต่ำอ่ะ เนี่ยการปรับภาพอ่ะเนี่ยเราปรับภาพแบบนี้เลย นะ off ปรับให้ off เลย แล้วก็ตัวนี้ให้ 0% แล้วก็ no off แล้วก็ no แค่นั้นเอง เอาอะไร ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวให้คนรีวิวน่าจะ น่าดู ปิดอะไร ปิดเซิร์ฟเหรอ ถ้าปิดนานระวังคนหายนะ เอารถเอาเลย ใช่พี่อ๋อ มันต้องปรับภาพให้ต่ำอ่ะ มันค่อยไม่หลุดนะ เนี่ยของพี่ก็เล่นได้ประมาณกี่นาทีแล้ววะ10 นาทีแล้วมั้ง พี่ว่าเอาออกที ออกอะไร เดี๋ยวไปนึงขับรถอยู่โอ้โหรถมันแรงอย่างวะ โอ้โหไปล่อต้นไม้พังได้เลย ผมตายเฉย เอ้า ตายยังไงอะ ฮะ ตายยังไงหรอ ตายยังไงหรอ เข้ามาแล้วตายใช่ไหม ไอ้เจลตัวเองยังไงวะ ใช่ใช่เจลเออมีคนเจลให้ละ อ้าวทำไมสตาร์ทรถไม่ติดอ่ะ อือหือ มารอบนี้ไปขายดีกว่าวะ คนมาเยอะละไปขายอ่ะ พี่มา live stream แป๊บเดียวนะครับผมเวลาเดิม4 ทุ่มนะ ฝากกดติดตามช่องพี่ ด้วยนะครับผมช่อง มอสเกมเมอร์นะ stream ทุกวันมีของแจกทุกวันนะครับผม ใช่ใช่4 ทุ่มพี่มาไลฟ์ เผลอๆก็ประมาณ3 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่ม 40ประมาณเนี้ย อืม อือหือ มันต้องไปลงในอันนั้นปะ ไอ้รถขาวไอ้แก้รถขาวอะ อ๋อ ไป ขึ้นได้ไหม ไปไหน เอา ไหนวะ เอ้ยรถพี่มีอาถรรพ์น้อง ขึ้นไอ้นี่มันขึ้นแล้วมันไม่ได้อะ <laughs> รถพี่อาถรรพ์น้อง รถแข่งเขาให้ขึ้นคนเดียวไม่ใช่ขึ้นสองคน รถมันแรง FPS ดีพี่มีอยู่ประมาณ32ว่ะ ขึ้น32 31ประมาณเนี้ย มันอยู่ในมอสด้วย อ่าฮะ เฮ้ยรถมันแรงจังวะตามไม่ทันเลยน้องๆถ้าจะแต่งรถนะพี่แนะนำให้มี VIP 6นะพี่แนะนำนะ โอ้โหชน มองไม่เห็นอะ แมปโหลดไม่ทัน ฮะวันนี้เหรอ จะมีแจกกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ก่อนนอนนะ เดี๋ยวรอติดตามในกลุ่มอีกที ตอนนี้ เพิ่งมาถึง แล้วก็ขึ้นไลฟ์เลยเนี่ย ไอ้เหมียว โอ้โห มึงนี่ มาใช่ใช่ใช่อยู่ขายอันนั้นอยู่ VIP ทำอะไรได้มั่งครับ VIP เหรอ หลายอย่างนะ แต่งรถก็ได้ แต่งตัวก็ได้ แล้วก็ เพิ่มความเร็วรถก็ได้นะ หลายอย่างอะ ถ้า VIP อะ ถ้า VIP เราก็กด H เลื่อนลงมาด้านล่างมันจะมีร้านค้าทั่วไป เป็นร้านค้าพิเศษนะ แล้วเราก็ดูโหมด IP รถโดเนท แล้วก็ปืนไม่ตกนะครับผม แล้วก็กด VIP นะ นี่ไงมันจะมีบอกหมดเลย นะครับ เยอะนะ ลองขึ้นดิ ลองขึ้นดิ ได้ปะพี่อาถรรพ์นะน้องๆ อ๋อขึ้นได้เหรอ เอ้ย ทำไมไอ้นั้นมันขึ้นไม่ได้วะ รอด้วย <laughs> เนี่ยเรากดว่าเนี่ย VIP 1ซ่อมรถได้ เติมน้ำมันได้ VIP 2แต่งรถได้ แล้วก็ไฟสีใต้ท้องรถนะ มีนะ แต่ว่าพี่ไม่มี VIP โอเค พี่ไม่มี VIP เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ โอเค ถ้าสมมติว่าเรามีพลอยใช่ปะเราเริ่มมาด้านล่าง ซื้อพลอยไปเลย นะครับผม VIP 6ถาวรไปเลยอ่าฮะ เราซื้อ VIP เราก็กดทับ VC แต่งรถ เรียกรถว่าเราจะเอาสีไหน งอ มันมองไม่เห็นวะ ว่า ใช่เหรอ กินน้ำแข็ง ผมมองไม่เห็น มอสเลย ใช่เหรอ มองไม่เห็นสีรถเหรอ นี่ไงสีรถอะเห็นปะ
ขึ้นมาเลยดิ
ไปมา
รถ
เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วหนู อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เจอกันอีกที4 ทุ่มนะ เดี๋ยวพี่จะลง stream แล้ว พี่มาไลฟ์แป๊บเดียว แล้วผม ขอพูดอีกรอบหนึ่งนะ การล็อกอินเข้าเซิร์ฟนะครับผม พยายาม อย่าลืมรหัสนะครับผม อย่าลืม เฮ้ย มีโคโรนาเหรอ อย่ามาใกล้นะ ทำไมผมไม่เห็น รถพี่เลยแบบนี้อ่ะ พี่ลง mod นะครับผม ถ้าคนไม่ลง mod อ่ะ มันจะไม่เห็นแบบนี้นะ นอกจากคนลง mod นะครับผม ถ้ามีกิจกรรมอะไรก็ติดตาม ในกลุ่มนะครับผม ผมจะประกาศอีกรอบ หนึ่งนะ ว่าจะมีแจกอะไรมั่งนะครับผมตอน4 ทุ่มนะ แต่ว่าอย่านอนหลับก่อนนะ ใครหลับก่อนอดได้ของนะบอกเลย อ่ะเองไม่ปรับอันนั้นไง อ่ะเดี๋ยวพี่ก็ลงขอลง stream แล้วนะครับผมน้องๆ เจอกันตอน4 ทุ่มนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ